ป๋าเสือนะครับ
เฮ็ดให้ตุไข่ขายหน้าขายตา
เออยาย
สองตุไข่ก็ไม่ได้
เออเออ เอารวมพลังนะครับรวมพลังยายบุญยายบุญลุกขึ้นแล้วครับ เออยายบุญจะส่งภัตตาคารนะครับ
ไปเชียร์อยู่ทาง
เออยายบุญไปแล้วครับตามไปแล้วครับนะยายบุญตามไปแล้ว อ่ะยายหมอนยายหมอนอยู่ที่นี่
เอาน้ำเอาไว้นี่
<coughs> เอ้า I love you นะ กองเชียร์นะครับกองเชียร์นภัส คุณครูชลดา
กระเป๋าเงิน
ไอพี่
โทรศัพท์วางดี
กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ
ถ้าแก้มจะไปแก้มก็ไป
กองเชียร์ห้วยเกิ้งมีแต่คนสวยๆนะครับกองเชียร์ห้วยเกิ้ง น้องโบเสิร์ฟครับ นะ ลงนะครับลงลงดีครับลงดีครับ แต้มครับแต้มหนึ่งนะครับ น้องโบนะครับน้องโบน้องโบเสิร์ฟ ลง ออกไปนะครับ เอ๊ะ ประโคได้สองแต้มนะครับสองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์ไมเกิลจะแก้ไขยังไง ไมเกิลจะแก้ไขยังไง โค้ชก็ให้กำลังใจครับ โค้ชให้กำลังใจ ช่วงหนึ่ง ช่วงสองไปแล้ว พรหนึ่ง มาแล้วน้องนิว ออกไปแล้วโคได้สามศูนย์นะครับโคได้สามศูนย์ อ่ะบอลแรกบอลแรก โบโหดมากโอ้โหลูกโหดมากลูกโหดมากลูกโหดมากน้อง โบเขาเชียร์ตัวนะ สามสี่ลูกแล้วลูกสี่ลูก โอเค ออกไป เกินเฮ้